ดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ แพลตฟอร์มน้องใหม่นะครับชื่อว่าแอปช้อปมอลนะครับโอกาสที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงไปกับเรานะครับด้วยเงินลงทุนเพียงหลักพันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรนะครับ ช้อปมอลเป็นธุรกิจในฝันนะครับของพวกเรานะครับโอกาสแห่งความสำเร็จรายได้ที่มั่นคงในโลกของธุรกิจออนไลน์นะครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันว่านะครับในการสัมมนาออนไลน์วันนี้นะครับเราจะมารู้จักแอปช้อปมอลกันนะครับรวมถึงแอปช้อปมอลนี้เหมาะกับใครนะครับ เราจะเปิดร้านค้ากับแอปช้อปมอลได้อย่างไรนะครับสุดท้ายครับคุณสามารถที่จะสร้างรายได้กับแอปช้อปมอลได้นะครับด้วยรูปแบบการตลาดที่ง่ายมากๆครับ เป็นมิติใหม่นะครับในธุรกิจออนไลน์เลยทีเดียวนะครับเราเป็น Marketplace Social App นะครับเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าและบริการนะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นทางเลือกและก็ทางรอดของทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ แพลตฟอร์มของเรานะครับภายใต้การบริหารงานของบริษัท ซี อี โอ ออนไลน์นะครับผู้พัฒนาแพลตฟอร์มแอปช้อปมอลนะครับเราเป็นตลาดกลางซื้อขายสินค้านะครับซึ่งเป็น Marketplace Social App นั่นเองนะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตลาดให้เติบโตนะครับโดยแบ่งปันผลกำไรแล้วก็รายได้นะครับร่วมกันนะครับประโยชน์ที่ได้นะครับจากการตลาดรูปแบบใหม่ของเรานะครับในรูปแบบ Affiliate Reward and Bonus Program นะครับซึ่งแอป ช้อปมอล ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และก็ Play Store นะครับจดทะเบียนถูกต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ถูกต้องและก็ขออนุญาตจากทางสำนักงานสคบเรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าแอปช้อปมอลเหมาะกับใครครับแอปช้อปมอลเหมาะกับผู้บริโภคครับถ้าคุณชอบช้อปปิ้งนะครับหรือต้องการความสะดวกสบายนะครับซื้อสินค้าตามความพอใจของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับที่แอปช้อปมอลเหมาะอย่างยิ่งครับในการช้อปปิ้งเพราะว่าคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนนะครับโดยที่คุณดาวน์โหลดแอปฟรีไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะครับจากนั้นครับสำหรับผู้ที่มีสินค้านะครับก็คือผู้ขายนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับตัวแทนมีสินค้านะครับเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับช้อปมอลจะเป็นช่องทางในการเพิ่มยอดขายแล้วก็ขยายฐานลูกค้าให้กับคุณนะครับเรามีระบบสะสมแต้มรูปแบบใหม่นะครับที่จะช่วยให้สินค้าและบริการของคุณนะครับไปถึงมือผู้บริโภคโดยไม่ต้องใช้เงินในการทำสื่อโฆษณาเองนะครับนอกจากนั้นครับสำหรับผู้ขยายนะครับคนที่เป็นนักการตลาดนะครับคนที่อยากมีรายได้เสริมนะครับคนที่อยากทำเป็นธุรกิจนะครับสามารถมาสร้างธุรกิจของคุณเองจากที่นี่นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงได้นะครับ ทุกๆนะครับ กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคผู้ขายผู้ขยายนะครับนั่นคือสิทธิพิเศษนะครับที่ช้อปมอลจะมอบให้สำหรับทุกท่านนะครับ มาดูกันว่าแพลตฟอร์มของเรานะครับเป็นยังไงครับ แพลตฟอร์มของเราอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะครับ สามารถช้อปปิ้งที่นี่นะครับในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะร่วมทำการตลาดกับเรานะครับ โดยแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนนะครับหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้า คน หรือหลายคนก็ได้นะครับ คุณจะมีสิทธิ์ได้รับแต้มสะสมนะครับ จากกิจกรรมทางการตลาดของเราที่ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ สอง คุณสามารถที่จะมีรายได้นะครับ หรือได้รับโบนัสจากทางแอปช้อปมอลล์มากถึงสองช่องทางนะครับ สำหรับผู้ขายครับ ผู้เปิดผู้ที่มีสินค้านะครับ แล้วก็เปิดร้านขายสินค้านะครับ กับแอปช้อปมอลล์นะครับ เข้ามาเปิดสินเปิดขายร้านค้านะครับ เปิดขายสินค้าได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ การ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับ แต่มีค่าธรรมเนียมการขายสินค้านะครับ เป็นช่องทางในการเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้านะครับ ให้กับ ให้กับร้านค้าเจ้าของแบรนด์สินค้าและบริการนั้นๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณยังได้รับอีก สอง สิทธิประโยชน์นะครับ ก็คือสามารถชวนเพื่อนนะครับ มาซื้อสินค้าชวนเพื่อนมาเปิดร้านได้นะครับ รวมถึงการได้รับโบนัสนะครับ กับแอปช้อปมอลล์อีก สอง ช่องทางนะครับ เรียกการตลาดแบบนี้ว่า Affiliate นะครับ Reward and Bonus Program นะครับ ซึ่งเป็นการตลาดรูปแบบใหม่มากๆนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ที่จะพาทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับ เข้าสู่ตลาด อีคอมเมิร์ซ นะครับ ที่ มีมูลค่าสูงถึง สี่ ล้านล้านบาทนั่นเองนะครับ เพียงแค่คุณใช้มือถือและใช้เครื่องมือการตลาดอันทรงพลังนะครับ ของแอปช้อปมอลล์นั่นเอง นะครับ มารู้จักคำว่า Affiliate Reward กันก่อนครับ Reward หรือของรางวัลนะครับ ที่แอปช้อปมอลล์จัดสรรให้นะครับ มาจากไหนครับ มาจากการแบ่งกำไรจากค่าธรรมเนียมการขายของทุกๆร้านค้านะครับ มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดสรรเป็นรางวัลในรูปแบบของแต้มสะสมมอบให้ผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับ ในการโฆษณาแอปช้อปมอลล์นะครับ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในรูปแบบของ Affiliate Reward Program นั่นเองนะครับ โดยคุณสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ สิทธิที่คุณจะได้ก็คือ เมื่อคุณแชร์ลิงก์ช่วยเราโฆษณาแอป แชร์ลิงก์ไปบอกต่อเพื่อนนะครับ จะกี่คนก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้รับแต้มสะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดซื้อยอดขายนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ จากลิงก์ที่คุณแชร์ออกไปนะครับ สองครับ คุณจะได้รับแต้มสะสมนะครับ จากสมาชิกในทีมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สิบ ชั้นเลยทีเดียวนะครับ ที่จะ นำแต้มสะสมมาให้กับคุณนะครับ นี่คือรูปแบบใหม่ของ Affiliate Reward นะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยและก็ภูมิภาคเอเชียเลยทีเดียวนะครับ ที่ให้ผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางการตลาด และก็โฆษณาแอปช้อปมอลล์นะครับ ให้เป็นที่รู้จักนะครับ สิทธิประโยชน์นี้คุณจะได้รับ สิทธินี้ไปตลอดชีพเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันอีกครับว่า Affiliate Bonus คืออะไรครับ Affiliate นะครับหรือตัวแทนโฆษณาออนไลน์นะครับของแอปช้อปมอลล์นะครับเพียงแค่คุณสมัครสมาชิกฟรีนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำสื่อโฆษณาออนไลน์ ของเรานะครับในวิธีการทำโฆษณาออนไลน์ผ่านเครื่องมือทางการตลาดภายอยู่ภายในแอปนะครับหรือการที่คุณนะครับนำลิงก์สมาชิกแอปนะครับไปทำโฆษณาออนไลน์แล้วให้คนดาวน์โหลดมานะครับมีส่วนร่วมในการซื้อการขายการบริการให้เป็นที่รู้จักนะครับคุณจะได้รับผลตอบแทนนะครับในรูปแบบของแต้มสะสมและก็โบนัสนั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันในรูปแบบการตลาดแบบใหม่นะครับ Affiliate Reward and Bonus Program นะครับซึ่งนะครับการที่คุณสมัครฟรีแน่นอนครับไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยนะครับสามารถเป็นอาชีพอิสระได้นะครับรวมถึงได้รับผลตอบแทนตามความสามารถนะครับไม่ต้องเสี่ยงกับการลงทุนสต็อกสินค้าด้วยนะครับมีโอกาสต่อยอดสร้างรายได้นะครับได้หลากหลายช่องทางนะครับในอนาคตก็สามารถพัฒนาเป็นธุรกิจของตัวเองได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ แล้วคุณจะได้อะไรครับอีกครับจากแอปช้อปมอลล์ครับ ท่านที่รักครับนะครับแอปช้อปมอลล์เป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่นะครับที่เปิดโอกาสให้ทุกคนดาวน์โหลดฟรีนะครับถ้าท่านมีสินค้านะครับเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าเป็น dropship นะครับถ้าคุณมีแพลตฟอร์มนะครับที่จะขายมากเท่าไหร่นะครับโอกาสในการขายย่อมหลากหลาย ช่องทางนะครับสามารถที่จะเพิ่มรายได้และยอดขาย ให้คุณได้หลายเท่านะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ในตลาดครับคุณนำสินค้าไปขายนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เรา นำสินค้าของเราเนี่ยไปยังถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายนะครับโดย ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนในการไปสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับในขณะเดียวกันครับแอปช้อปมอลล์นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่นำเสนอตัวเองนะครับให้นะครับสมาชิกนะครับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับแต่เรามีการตลาดรูปแบบใหม่นะครับที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมและก็ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นการตลาดรูปแบบใหม่จริงๆนะครับนอกจากเราได้ขายสินค้าแล้วนะครับเรายังได้รายได้นะครับได้แต้มสะสมนะครับเพื่อมาแลกเป็นของรางวัลมากมายนะครับกับแอปช้อปมอลล์นะครับ มาดูกันครับว่าสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับตัวแทนที่สมัครเข้ามานะครับกับแอปช้อปมอลล์จะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ สมาชิกของแอปช้อปมอลล์นะครับแบ่งเป็นทั้งหมดสามเลเวลนะครับเลเวลที่หนึ่งนะครับคุณสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็สมัครฟรีได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเลเวลที่สองนะครับเพียงแค่คุณอัปเกรดระดับเลเวลของคุณจากเลเวลที่หนึ่งนะครับขยับมาที่เลเวลที่สองนะครับจากการซื้อผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุดแพ็กเกจอัปเกรดของเรานะครับคุณจะได้ปรับเลเวลขึ้นมาสู่เลเวลที่สองอัตโนมัตินะครับเลเวลที่สามเรียกว่าเลเวล วี ไอ พี นะครับ คุณนะครับสามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ขยับเลเวลที่สองนะครับให้ครบห้าคนนะครับเมื่อครบห้าคนนะครับคุณจะได้รับขยับเลเวลเป็นเลเวล วี ไอ พี นะครับมาดูกันว่าแต่ละเลเวลนะครับผล สิทธิประโยชน์ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างครับ เลเวลที่หนึ่งนะครับที่คุณสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับจากแอปช้อปมอลล์นะครับคุณสามารถที่จะนำสินค้านะครับมาเปิดขายนะครับมาเปิดร้านได้นะครับกับแอปช้อปมอลล์ได้อย่างไม่จำกัดนะครับซึ่งนะครับทุกๆสินค้าที่คุณนำมาเปิดร้านนะครับเมื่อสมาชิกแอปช้อปมอลล์ซื้อสินค้านะครับในร้านของคุณเมื่อไหร่นะครับคุณจะถูกหักค่าธรรมเนียมการขาย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกๆหมวดหมู่สินค้านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีสินค้านะครับนำมาขายในแพลตฟอร์มของเรานะครับ ขายสินค้าได้นะครับคุณสามารถที่จะ ถอนเงินได้ทุกวันเลยนะครับจากรายได้นะครับที่คุณขายสินค้านะครับคุณก็มีหน้าที่ส่งสินค้าให้กับปลายทางให้กับสมาชิกให้กับผู้บริโภคนะครับนั่นเองนะครับเรามีระบบจัดการร้านค้านะครับจบในแอปเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งเปิดร้านขายสินค้าแล้วก็สร้างรายได้นะครับแน่นอนครับคุณสมัครเข้ามาฟรีนะครับนำสินค้ามาขายนะครับไม่จำกัดสินค้านะครับมาใช้เครื่องมือทางการตลาดของเรานะครับในการที่จะทำให้ คุณนอกจากขายสินค้าแล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆด้วยนะครับ